มาครับคุณผู้ชม วันนี้บ้านเฮามีเป็นห้องเป็นตานก๋วยสลากนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้กองตานก๋วยสลากอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตังวัดเปิ่นก็อันฮือปูจาใช่ไหมล่ะ ฮือปูจาไผจะปูจากะอัน เอาตังปูจามา5 อัน 100ไง
เวลา20 บาท
ตกก๋วยละ20 บาทนะครับเนาะก็เอาตังเข้าวัดนี่ครับนี่นะ นี่ครับเอามาพอของปูจาเอ้ยของในก๋วยสลากไว้มีอย่างพ้องเนาะจะมาเตะก๋วยสลากคุณผู้ชมได้ดูนะครับบางคนอาจจะไม่เคยหันนะ ทุกๆก๋วยสลากเนี่ย จะมีเป็นข้าวกับ ของกิน ของกินนี่คือของกินที่ คนที่จะตานไปฮื้อเป็นมักอย่างเนาะ เนาะอย่างบางคนเป็นมักตอมักจีกงมักจีนอย่างเงี้ย
สลากเบอร์หนึ่งมันจะอยู่ไกล
อัน คือว่าญาติหรือว่าลูกหลานอย่างเปิ้นเนี่ยเปิ้นจะเอาของกินนะเนาะ แม่นเอาไหม เนาะแปลงของกินนะเนาะใส่ก๋วยสลากเพื่อที่ฮื้ออัน
เอาไปตาหนุ่ยละไป
เอาไปตานนี่เนาะ แล้ววันนี้เป็นวัน12 เป้งนะวันพระใหญ่12 เป้งวันปล่อยผีนะ นี่ครัวก็ยังมียังก๋วยนี่ก็ยังมีอันนี้กินปิ้งข้าวนึ่ง <coughs> อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าเนาะ ทิชชู่ข้าวหนม กาแฟโซ่นี่โอ้แม่นเหมือนรอ <coughs> อันนี้เป็น อันอย่างนี้ มาดามเฮง
สบู่
สบู่มาดามเฮงนี่ครับ สบู่มาดามเฮงยาสีฟันนี่
ระบบ
น้ำกิน แป้งสีฟัน นี่ นี่นะครับนี่เอายกมาตามให้คุณผู้ชมดูเลย
ช่วยเช็คเลย
ขนมขาไก่ ดินสอ
อันนี้มันใส่เป็นน้ำพริกกัน
ผงซักผ้า น้ำผลไม้นี่น้ำหวาน แป้งอู้ผมได้หันเหมือนแล้วแป้งน่ารักนี่
น้ำพริก น้ำพริกแกงอ่อมน่ะ
ได้หันเหมือนเลยนะมีอยู่เนาะสมัยเดียวเนาะ แป้งน่ารักนะครับพอไหมนะ นมกล่องนะครับ
พริกลาบ
อันนี้ไอ้มาม่านี่ เป็นการเตะก๋วยสลากให้คุณผู้ชมได้ดูเลย สมมติ นี่เมื่อกี้มีดินสอลำเดียวมีสมมติ
เป็นขยม
อันนี้เป็นหวี ไว้หวีผมนะครับเนาะ
เป็นขยมเลย
อันนี้ น้ำปลาแน่น้ำปลาขวดน้อย อันนี้เป็นพริก
นี่เกลือหอม
เกลือหอมนี่ ถ้ามีห้ามอันนี้แปลงน้ำพริกจี้ส้มกินได้แล้วนะน้ำพริกส้มอันนี้ ลองกอง ผลไม้นอนลองกอง มีชมพูซองด้วยเหรอโอ้ผมได้หันเมินล่ะพี่หน้าวะเนาะ
ไม่ใช่หมา
ว่าอะไรคนกระซาได้ละชมพูบักกูดนี่ครับ ก๋วยนี่มีขนมทดิน <coughs> นี่มีแบบพริกลาบด้วย อันนี้พริกแกงอ่อมวะนี่ อันนี้ประมาณว่าคนที่เปิ่นจะตานฮือนะเปิ่นจะอาจจะมักของประมาณนี้นะครับเนาะ นี่มีเกลือไอโอดีนครับ อันนี้ หยอน้ำยาซักผ้า
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานอันนี้กล้วยไต้หรือว่ากล้วยน้ำว้า
เข้าน้ำ
เอามาพอยังกล้วยนี่อ๋อ
เข้ากับน้ำ
อันนี้ปกติจะเป็นคา นี่ แอปเปิล ผงซักผ้า ข้าวนึ่ง ข้าวสาร น้ำขินอันนี้โอ้โหอันนี้เป็น หอมขาวหอมแดงนะครับนี่ นี่นะ นี่ เฮ้ยนี่เป็นไก่ทอด นี่ นี่ครับ วันนี้มาเตะก๋วยสลากให้ดู <coughs> มาคนอาจจะเคยเห็นนั่นนี่เป็นเตียนครับ แปรงสีฟันอันนี้พ่อมยาสีฟันเลย <laughs> นี่จริงจริงจริง
เป็นชุด
อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะครับนอวุ้นเส้น เอากล่องนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาแยกแยะ อันนี้แป้งน่ารัก อันนี้น้ำกิน ในแชมพูน่ารักเหมือนกัน หอมนะผู้ชม แต่แชมพูที่คลาสสิกมากอันนี้ขนมจ๊อกครับ ภาษากลางอาจจะปนห้องกับอย่างขนมเทียนเนาะ ขนมจ๊อกเนาะ อันนี้เป็นพริกนี่ พริกครับ พริกนะพริกนะจีพริกว่าหมูน้ำใจนะอันนี้เป็นเกลือ นี่เป็นอ้อย นี่ผงชูรส
ทีน่า ทีน่า
อันนี้เป็นไอ้สบู่นกแก้วนี่ มีน้ำตาลด้วยครับนี่ แล้วมีซ่านี่มันแกนนี่ นี่ โอ้เขาว่าพอกล้วยเท่หรอ
ปลูกก็ไม่
หัวนี่เป็นรายการช้ำและกล้วยสลาก <laughs> อันนี้ก็เป็นแพทเทิร์นนี่ครับประมาณเนี้ยครับอันนี้เป็นสวยดอกไม้ นี่ สวยดอกไม้หรือว่ากรวยดอกไม้นั่นเองนะครับเนาะ เป็นม่าม่าเป็นอันนี้เป็นจะไคร้คางุ่น เป็นเกลือเป็นหอมเป็นทิชชู่อย่างนี้ครับมันนี่นะ นี่ แล้วอันนี้ ไอหวีพร้อมกระจกครับเป็นชุดเลยนี่ นี่ แล้วอันนี้เป็น
มันเหมือน
อันนี้เป็นโอ้ตะกี้ฝนมาโต๊ะคุณผู้ชมก็เลยอาจจะเปี้ยหน่อยนะครับ นี่เป็นข้าวนึ่ง อันนี้เป็นจิ้นทอด
นี่มีทัก โอ้ยมีหลาย
อันนี้ขนมจ๊อก นี่ พอสามารถเอาตำนี่ก่อนเนาะเพราะเราจะได้แยกกลางนะครับเนาะ อันนี้ปลากระป๋องโรซ่า อันนี้กะปิ
นี่เอามะขามน้อยกุ้ยนะเหมาะนี่นะ
เออเตอร์มองคำแล้วกัน
กะปิเนี่ย
พอกันมีมะขามน้อยในนี่ก็มีเนี่ย และปอนเอฟน้ำยาล้างจานอันนี้เกลือปน ส้มโอครับกี้ไม่ของเป้านะคุณผู้ชมนี่นะ นี่ส้มโอ นี่จิ้นทอดนะฮะเนาะ ต่อมาจะเป็นจิ้นทอดไก่ทอดอย่างที่มันเคี้ยมมัดใส่ถุงง่ายๆนะเนาะ และอาจจะเป็นคนที่เป็นจิตการที่หาเป็นมักเนี่ยครับประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นสวยดอกไม้ สวยดอกไม้ก็จะมีอันนี้อย่างอันนี้มีเป็นใบ กุศลครับผมแน่ใจนะ <coughs> แล้วมีดอกตะล่อม
แม่น
นี่
มันจะสวยมาก
ดอกไม้ถูกเทียนนะครับเนาะ สบู่เด็กแคร์ นี่ประมาณเนี้ยครับมามงมาแป้งนี่
นี่หวีพัก อันนี้หวีพักเห่า
เบบี้ไม้ แป้งสีฟันโอ้อันนี้แถวสกอตใบอยู่เนาะเป็นฟองน้ำล้างจานเนาะ อันนี้แชมพูน่ารักนี่ครับ นี่ก็เป็นโอ้นี่เป็นชุดต้มยำเลยเนี่ย นี่คือใบมะกรูด ข่าชักไคร้ ต่างๆครับเนาะ เนี่ยครับอันนี้คือ ตีเฮากุจามานะครับเนาะหลังจากที่เปิ้นตานก๋วยสลากอย่างกันแล้วทางวัดเปิ้นก็จะเปิดให้คนที่ สนใจนะ ปูจา100 บาทก็ได้5ก๋วยก็เอาเงินเข้าวัดไปเนี่ยครับเอาไปได้ก๋วยมาบ้านนี่ครับนี่ครับเป็นการชำแหละ ตั้งในของก๋วยสลากมีอย่างทองเนาะ นี่ครับผมบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเหมือนกันผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะกำลังมาชำแหละให้คุณผู้ชมได้ดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเนาะขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ